สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ นะครับในเรื่องเซต ชั้นม.4 ของเรานะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องการดำเนินการของเซตแล้วนะครับ ใกล้จะจบ ทั้งบทเรียนของเราแล้วนะครับในเรื่องเซต มาดูนะครับการดำเนินการของเซตมีอะไรบ้างนะครับ 1ก็คือ union นะครับ2คือ intersection และ3คือ ผลต่างนะครับ และสุดท้ายก็คือ complement นะครับเราจะเรียนทั้งหมด 4 แบบนะครับ การดำเนินการของเซตก็คือการจับเซตมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ การจับเซตบางเซตมา ดำเนินการกันนะครับ เหมือนกับการบวกลบคูณหารของจำนวนนะครับ เซตก็สามารถดำเนินการกันได้นะครับเซต A กับเซต B นะครับจะมา union กันก็รวมกัน นะครับเซต A กับเซต B นำมา intersection กันก็เอามาหาส่วนที่ มีส่วนร่วมกันบางส่วนนะครับทีนี้มาดู union กันก่อนนะครับ union นะครับ พูดง่ายๆก็คือเอา2เซตมารวมกันนะครับ มันก็คือการนำสมาชิกทั้ง2เซตมารวมกันเป็นเซตเดียวกัน นะครับ บทนิยามเขาบอกว่า นะครับ A union B เท่ากับเซต x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A นะครับ หรือ x เป็นสมาชิกของ B นะครับ หรือก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ ก็ x จะอยู่ใน A ก็ได้ จะอยู่ใน B ก็ได้ หรืออยู่ทั้ง A ทั้ง B ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนสีเหลืองตามแผนภาพเวนนั่นเลยนะครับ นี่คือการ union กันก็คือรวมสมาชิกเข้าด้วยกัน นะครับ ทีนี้ ตัวอย่างที่1ครับ ให้เซต A คือเซตนี้ เซต B คือเซตนี้ จงหา A union B ครับ A union B ก็นำมารวมกันครับ สมาชิกทั้งหมด A union B เท่ากับ นะครับ ลอก A มาก่อน 0 1 2 3 นะครับ 1 3 เขียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเขียน 5 7 ต่อ นะครับ สมาชิกที่ซ้ำกันเราก็จะเขียนแค่ตัวเดียวนะครับ ใช้หลักการเดิม นะครับ เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยที่เราทำความรู้จักกับเซตนะครับ ถ้ามีสมาชิกที่ซ้ำกันเราจะเขียนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอเคนะครับ ไป ตัวอย่างที่2ครับ ให้เซต A กับ B มา หา A union B เหมือนเดิมครับ A union B เท่ากับลอก A มาครับ 1 2 3 4 นะครับ B ก็จะมี 1 2 3 4 แล้ว ต่อไปก็ 5 6 นะครับ ซึ่ง A union B นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอะไรครับ มันมีค่าเท่ากับเซต B เลย นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า A มันเป็นสับเซตของ B นะครับ ถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ A เป็นสับเซตของ B นะครับ ทีนี้ให้จดเพิ่มครับ ถ้า A เป็นสับเซตของ B นะครับ จะได้ ว่า A union B นะครับจะเท่ากับเซต B นะครับถ้า A เป็น subset ของ B นะครับ A union B จะได้เท่ากับเซต B ถ้าเราวาดภาพ นะครับถ้าเราวาดภาพ เนี่ย A มันก็จะอยู่ใน B นะครับ เวลา union กันเราก็เอาพื้นที่ส่วนที่ เป็นทั้ง A และ B นะครับ ซึ่งมันก็คือ เซต B เหมือนเดิมเนาะตรงนี้ โอเคครับจำไว้เป็นข้อสังเกตเฉยๆ นะครับ ไปต่อครับ ให้มาเป็นแผนภาพจงหา A union B นะครับ A union B เท่ากับ ลอกมาเลยครับ2 3 อยู่ใน A และ B ก็มี5นะครับก็ตอบดังนี้เลย2 3 5ครับง่ายๆเนาะโอเคไปต่อครับ ต่อไป A union B จากภาพเราจะเห็นว่า A เป็น subset ของ B ดังนั้นเซตนี้ก็ได้ B นะครับเท่ากับ ลอกมาเลยครับวง B ก็จะมี1 3 4 6 9นะครับแนะนำให้เขียนเรียงจากน้อยไปมากนะครับหรือจะเขียนสลับยังไงก็จริงๆแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลย โอเคครับไปต่อครับไม่ยากเนาะ union นะครับจบไปละ ได้คอนเซปต์นะครับเดี๋ยวเราไปฝึกกันที่แบบฝึกหัดเนาะอย่างละเอียด อันนี้เป็น intersection นะครับ ให้รู้จักกันไปก่อนเนาะ intersection ใช้สัญลักษณ์ นะครับเป็นเหมือน union แหละแต่กลับนะครับกลับทางขึ้นไปข้างบนนะครับโค้งๆอยู่ข้างบน A intersect B นะครับเป็นเซตที่เป็นตัวแปร x โดยที่ x อยู่ใน A นะครับ และ x อยู่ใน B ก็คือต้องอยู่ทั้ง A และ B แปลว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทับซ้อนกันนะครับต้องเป็นสมาชิกทั้ง2เซต ดังนั้นจึงต้องเป็นตัวที่มีความ ทับซ้อนกันนะครับต้องมีซ้ำซ้อนกัน โอเคไปดูตัวอย่างครับ ให้เซต A มาเซต B มา จงหา A intersect B นะครับ A intersect B เท่ากับ อะไร นะครับ เราก็ไปดูว่าตัวไหนที่ซ้ำกัน0ซ้ำกัน3ซ้ำกัน นอกนั้นไม่ซ้ำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเซตที่ intersect กันก็ได้0 3นะครับ โอเคเนาะ ไปต่อครับ ต่อไปให้มา3เซตนะครับจงหา A intersect B A intersect B เท่ากับอะไร นะครับ A intersect B 0 1 2 3 0 1 2 3เนี่ยมันมีครบทุกตัวแปลว่าเราเขียนไว้เล่นๆก่อน A เนี่ยเป็น subset ของ B นะครับ ตัวที่ซ้ำกันก็คือ0 1 2 3นะครับต่อไป A intersect C ได้เท่าไหร่ นะครับขออนุญาตลบตรงนี้นะ A intersect C 0 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นได้ เขียนผิดนะ C นะครับ 0 ต่อไป B intersect C ครับ ก็ซ้ำกันแค่ 0 เพราะ C มันมีแค่ 0 ตัวเดียวนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ยก็คือ C เองก็เป็น subset ของ A และ C เองก็เป็น subset ของ B นะครับ ซึ่ง 2 เซตล่างเนี่ยเท่ากับ 0 ก็แปลว่ามันเท่ากับเซต C นะครับ เซตข้างบน 0 1 2 3 แปลว่ามันเท่ากับเซต A นะครับ การที่มันเป็น subset กันแล้วมันจะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงกับการ intersect กันนะครับ นั่นก็คือถ้า นะครับถ้า A เป็น subset ของ B นะครับ จะได้ว่า A intersect B เนี่ยจะเท่ากับ A นะครับ เรารู้ว่า A เนี่ยเป็นเซตที่เล็กกว่านะครับ B เป็นเซตที่ใหญ่กว่า และ A อยู่ใน B นะครับ intersect กันมันก็จะต้องได้เซต A ซึ่งเป็นเซตที่เล็กกว่านะครับ ซ้ำกันแค่ตัวที่เล็กกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น subset กันมัน intersect กันมันจะได้เซตเล็ก แต่ถ้า union กันมันจะได้เซตใหญ่นะครับ อันนี้เซตเล็กนะครับ แต่ถ้า union กันนะครับเนี่ย A union B จะได้เซตใหญ่นะครับ อย่างที่เราจดกันไปแล้วนะครับ เซตใหญ่ โอเคนะครับ ตรงนี้ไปต่อครับ ให้หา A intersect B นะครับ ตัวซ้ำครับ 2 ซ้ำ 3 ซ้ำ 5 ซ้ำ 7 ซ้ำนะครับ แปลว่า A เป็น subset ของ B ดังนั้น A intersect B จึงได้เซตเล็ก ก็เท่ากับเซต A นะครับ 2 3 5 7 นะครับ ตรงนี้จำไว้เป็นข้อสังเกตนะครับ แต่ถ้าใครจำไม่ได้หรือสังเกตไม่ได้ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปทำตามตรงๆไปเลยนะครับทำตรงๆไปเลยไปต่อครับข้อ 8 intersect กัน มีตัวซ้ำไหมครับ A กับ B 0 1 3 0 1 2 3 กับ 4 5 ไม่ซ้ำกันนะครับ ดังนั้น A intersect B จึงเท่ากับเซตว่างนะครับ มันจึงเท่ากับเซตว่างนะครับ ไม่มีตัวซ้ำกันเลย ถ้าวาดแผนภาพก็เป็นแผนภาพแบบแยกกันนะครับ อย่างนี้ เซต A ก็ 0 1 2 3 นะครับ เซต B ก็จะเป็น 4 5 อย่างนี้นะครับโอเคครับ ไปต่อ A intersect B นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ตรงกลางนี่นะครับ 2 3นะครับ A intersect B จึงเท่ากับเซตของ 2 3 ตรงนี้ไม่ยากเนาะ concept นะครับ อันนี้ intersect กันจะเห็นว่าแยกวงนะครับเคยวาดไปให้ดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากับ เซตว่างนะครับเซตว่างง่ายเลยเนาะ ต่อไปครับ นี่เป็นภาพนะครับจะเห็นว่าเซต A เล็กกว่าใช่ไหมครับ A เป็น subset ของเซต B เพราะฉะนั้น intersect กันได้เซตเล็กก็ต้องเป็นเซต A ซึ่งเซต A เท่ากับ3 4 6นะครับ โอเคเนาะ intersect กันได้เซตเล็กนะครับก็เป็นเซต A 3 4 6ไปต่อครับ complement นะครับ complement A complement มันคือ x ที่อยู่ใน U ก็คือ universe ขอบเขตทั้งหมดทั้งกรอบสี่เหลี่ยม นะครับและ x ไม่ได้อยู่ใน A นะครับเพราะฉะนั้น complement อันนี้ก็คืออะไรก็ได้ที่ ไม่ใช่ A นะครับไม่เอา A ไม่ใช่ A นะครับอ่านว่า A complement นะครับ A complement ก็ตามพื้นที่ที่แรงเงาเลยครับสีส้มสีเหลืองนะครับเนี่ย สีเหลืองเข้มเนี่ยนะครับ นิยามมันก็คือ x อยู่ใน universe และ x ไม่ได้อยู่ใน A นะครับ complement ก็คือไม่เอา A ไม่ใช่ A โอเคครับไปดูตรงนี้ครับให้ universe มา เป็นตัวนี้ ให้ A มาเป็นตัวนี้จงหา A complement A complement A เนี่ยคือ0 2นะครับไม่ใช่ A ก็ตัด0 2ออก นะครับก็จะเหลือ1 3 4 5นะครับ ทุกตัวยกเว้น A โอเคนะครับต่อไป A complement เท่ากับอะไร A คือ0 2 4นะครับ0 2 4ตัดทิ้งก็จะเหลือ1 3นะครับตัดออกจากเซต U เนาะ โอเคครับต่อไป เซต B complement เท่ากับ3 4ตัดทิ้งก็เป็น0 1 2นะครับเป็นไงครับง่ายไหม ก็ไม่ยากเกินไปนะครับตรงนี้เป็น concept ง่ายๆเนาะ ไปดูครับ C complement เท่ากับเท่าไหร่ นะครับเท่ากับเซตไหน C complement นะครับ0 2 4 6เนี่ย C 2 0 2 4 6 8 10ไปเรื่อยๆ เราก็ไปตัดออกจาก U นะครับ0 2 4 6นะครับเซต C มันเป็นเลขคู่ถูกไหม เลขคู่ตั้งแต่0ขึ้นไป ทีนี้พอตัดเลขคู่ออกนะครับจาก U มัน0 1 2 3ไปเรื่อยๆมันก็จะเหลือแต่เลขคี่เพราะฉะนั้น C complement ก็จะเหลือ1 3 5 7ไปเรื่อยๆนะครับไม่สิ้นสุดเป็นเซตของจำนวนคี่บวก นะครับ โอเคเนาะไปต่อ จงหา A complement และ B complement นะครับ เรามาดูก่อน A complement จะเป็นอะไร เราก็ไปดูที่แผนภาพครับ A เนี่ยคือพื้นที่ตรงนี้ถูกไหม A เนี่ยเป็น 2 3 4 เพราะฉะนั้น ตัวที่มันไม่ใช่ A ก็คือ เนี่ยครับ 6 1 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเขียนเลยครับ 1 5 6นะครับ นี่คือ A complement ต่อไปครับ ลบก่อน B complement จะเท่ากับอะไรครับ ก็ตัดตัวที่อยู่ใน B ออกนะครับ ตัดทิ้งไปก็จะเอา 1 2 4 5 นะครับ เรียงจากน้อยไปมากให้ด้วย โอเคนะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ก็คือการอ่านแผนภาพแล้วก็เอามาเขียนเซตนะครับ ก็ไม่ยากเนาะ ไปดูอย่างสุดท้ายกันครับ ผลต่างของเซต นะครับ A ลบ B จะนิยามว่า เซตที่มีสมาชิกเป็นตัวแปร x นะครับ ซึ่ง x อยู่ใน A และ x ไม่อยู่ใน B นะครับ ก็คือตั้งด้วย A แล้วลบสมาชิกที่ซ้ำกับ B ออก นะครับ ก็จะได้พื้นที่ที่แรงเงา สีเหลืองนี่เลยนะครับ เป็นเหมือนจันเสี้ยวนะครับ ก็คือตั้งด้วย A แล้วก็ลบ ตัวส่วนที่ซ้ำ B ออกนะครับ โอเค เราไปดูกันครับ ตัวอย่าง จงหา A ลบ B และ B ลบ A นะครับ A กำหนดมาให้เป็น 0 1 2 3 4 B เป็น 3 4 5 6 7 นะครับ เรามาดู A ลบ B ก่อน นะครับ A คือ 0 1 2 3 4 นะครับ B ก็คือ 3 4 5 6 ตัดตัวซ้ำ B ออกไปครับ ซ้ำกันก็คือ 3 กับ 4 นะครับ เพราะฉะนั้น A ก็จะเหลือ 0 1 2 นะครับ เซต A จะเหลือ 0 1 2 เพราะลบ B ออกไปที่ซ้ำกันคือ 3 4 ต่อไป B ลบ A บ้าง B ลบ A ก็คือตัดตัวซ้ำเหมือนกันครับ ก็คือตรงนี้ครับ 5 6 7 ที่เหลือ นะครับ ที่เหลือคือ 5 6 7 เป็นไงครับ ไม่ยากเนาะ โอเคครับ ไปต่อ ต่อไปดูแบบภาพบ้างนะครับ A ลบ B เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ จำได้ไหมมันเป็นพื้นที่จันเสี้ยวนะครับ A ลบ B คือตรงนี้ นะครับ A ลบ B คือตรงนี้ เพราะฉะนั้น ก็เอาพื้นที่ที่แรงเงานะครับ 2 4 ต่อไป B ลบ A นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ ก็เอาแค่ 6 ตัวเดียวนะครับ โอเคเนาะ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ มาดูครับ A ลบ B เท่ากับเซตอะไร A นะครับวงใหญ่ A วงใหญ่ ลองระบายก่อนครับ ระบายด้วยสีชมพูเนี่ย นี่คือ A นะครับ จากนั้นเนี่ยเรา ไม่เอา B ถูกไหมครับก็คือลบ B ออก ลบ B ออกและเราเอาเฉพาะพื้นที่ที่เราระบายสีชมพูไว้ นะครับเอาเฉพาะพื้นที่ที่เราระบายสีชมพู นะครับนั่นก็คือมีเลข1กับ9นะครับ มีแค่1กับ9เท่านั้น ต่อไปครับ B ลบ A บ้าง นะครับ B ลบ A ตั้งด้วย B นะครับตั้งด้วย B ก็ระบาย B ลบ A ออก A เนี่ยมันเป็นวงที่ครอบ B อยู่เพราะฉะนั้นถ้าลบส่วนที่ซ้ำกับ A ออกมันก็ลบไปหมดเลยเพราะฉะนั้น B ลบ A จึงเป็น เซตว่างนะครับ B ลบ A จึงเป็นเซตว่างนั่นเอง พอเข้าใจเนาะ ไปต่อครับ ทีนี้เรามาลอง หาเซตที่ดำเนินการกันครับ หลายข้อย่อยเลยทีเดียวนะครับกำหนดให้เซต U มาครับ0ถึง9เซต A เป็น1 0 1 2 8นะครับเซต B ก็0 2 4 7 9นะครับจงหา A union B A union B ครับก็รวมกันเลยครับ เขียน A ครับ0 1 2 8นะครับ0 2เขียนไปแล้วเหลือ4นะครับ7 9ก็จะได้เซตนี้นะครับ ต่อไป A intersect B ครับ หาตัวซ้ำครับ0ซ้ำ อะไรครับ1ไม่มี2ซ้ำกันนะครับก็จะเป็นเซต0 2นะครับ0 2ซ้ำกัน ต่อไปครับ A ลบ B A ตั้งครับเขียน A ไปก่อนก็ได้เนี่ย1 0 1 2 8นะครับลบตัวที่ซ้ำก็ลบข้อ2ที่มัน intersect กันเนี่ย นะครับเอา โอ้ขออภัย เอา0ออกไปนะครับ ขีดค่าแล้วกันเอา0ออกเอา2ออกที่มันซ้ำเนี่ย นะครับเซต A มันก็จะเหลือ แค่18นะครับตอบ18ต่อไปเซต B บ้าง เอา0 2ออกไปก็จะเหลือ4 7 9นะครับ 4 7 9 โอเค ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไปต่อครับ A complement ครับ A complement ก็จะเท่ากับ ตัวที่ไม่ใช่ A ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราไปตัดกับเซต U ครับ 0 1 2 8 ตัดทิ้ง จากนั้นเราลอกเลยครับ ตัวที่เหลือ 4 นะครับ 3 5 6 7 9แบบนี้ไม่ยากเนาะ ต่อไปครับเราไปตัดของเซต B บ้างนะครับ 0 2 4 7 9ลอกตัวที่เหลือครับ 1 3 5 6 8แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ A union กับ B complement A อยู่นี่ครับ B complement ก็คือเซตในข้อ 6 นะครับ ไม่ต้องไปหาใหม่นะ เอาตัวที่เราได้มาเนี่ยแหละใช้เลยนะครับ union กันครับ ก็จะมีอะไรครับ ลอก A มาก่อน 0 1 2 8 นะครับ แล้วก็ลอก B complement มา 1 มีแล้ว 3 ยังไม่มี 5 ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ 6 นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย ต่อไปครับ A complement กับ B นะครับรวมกันครับ อยู่intersect กันก็หาตัวร่วมกันนะครับ หาเฉพาะตัวร่วมวงครับ 0 ไม่มี 2 มีไหม 4 4 ซ้ำอะไรครับ 7 ซ้ำนะครับ 9 ซ้ำมี 4 ตัวที่ซ้ำกันนะครับ เพราะฉะนั้นได้เซต 4 7 9 นั่นเองนะครับ 4 7 9 โอเคครับ ไปต่อ ตัวอย่างที่ 20 นะครับ ตัวอย่างที่ 20 เหมือนเดิมครับ ให้ทำเหมือนเดิม A union B ครับ แต่ทีนี้มันเพิ่มเซตขึ้นมามี C ด้วย ลอก A มาครับ 0 2 4 6 8 1 3 5 7ไม่นี้ A กับ B ไม่ซ้ำกันเลยนะครับลอกมาหมดเลย จากข้อ 1 เนี่ย เราเห็นว่า A กับ B ไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลามัน intersect กันมันก็ได้เซตว่างนะครับ 3 เซตนี้นะครับ intersect กันข้อ 3 A intersect B เนี่ยมันก็คือเซตว่างใช่ปะ intersect กับเซต C นะครับ เซตว่าง intersect กับเซตอะไรก็ได้เซตว่าง โอเคนะครับ ตรงนี้ทันไหมเนี่ยเราเอาข้อ 2 มาใช้นะครับ มันคือเซตว่างนะครับ เซตว่าง intersect กับเซตอะไรก็ได้เซตว่าง เพราะเซตว่างมันไม่มีสมาชิกแล้วอะนะครับ มันก็ไม่มีตัวซ้ำกับใครถูกไหมครับต่อไป A union B นะครับ เอาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ C ก็เอาจากข้างบนนะครับ ทั้ง2เซตมา intersect กันตัวไหนที่ซ้ำกันบ้างมาวงครับ3มีไหมมี นะครับ4มี5มี6ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับเซต C เลยเนาะ เท่ากับเซต C ก็คือ3 4 5 6นะครับ3 4 5 6โอเคไม่ยากเนาะไปต่อครับ ต่อไปครับเซต A ลบเซต B นะครับ จากที่เราเห็นว่าเซต A เนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเซต B เลยใช่ปะ เราก็เขียนเลยครับ A คือ2 0 2 4 6 8นะครับมีตัวไหนที่ซ้ำ B หรือไม่คำตอบก็คือไม่มีเพราะฉะนั้น A ลบ B ก็เท่ากับเซต A เลยนะครับเพราะมันไม่มีตัวที่ซ้ำกันเนาะ ต่อไปครับ A ลบ B union กับ C นะครับก็เอาข้อ5เนี่ย มา union กับ C นะครับ ก็จะได้อะไรฮะ ลอกข้างบนมาก่อนครับ0 2 4 6 8 union กับ C ก็จะมี3 5เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นตัวเลขคี่เพิ่มขึ้นมา ต่อไปครับ B intersect กับ C มีเขียนไว้บ้างไหมครับ B intersect C ยังไม่มีนะครับมาดูก่อน B intersect C ได้เท่าไหร่ นะครับ B intersect C มาดูตัวซ้ำฮะ3ซ้ำ5ซ้ำนะครับซ้ำ2ตัวเพราะฉะนั้นคือเซต3 5และลบเซต A นะครับก็จะได้เท่ากับ อะไรฮะ3 5ตั้งและลบด้วยเซต A มันก็ยังคงได้3 5เนาะ นะครับเซต A มันไม่ได้มีตัวซ้ำกับ3 5เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอบ3 5เหมือนเดิม ต่อไปครับ A union B ลบ C นะครับ A union B ลบ C A union B ก็จะได้เซต นี้เขียนใหม่เลยก็ได้ครับ0 2 4 6 8นะครับนี่คือ A union กับ B ก็คือ1 3 5 7นะครับลบกับเซต C ตัดตัวที่เหมือน C ออกนะครับ3 5นะฮะ4 6นะครับ3 5 4 6เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ 0 2 8 1 7นะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะ ไปต่อครับ ข้อที่ 9 A complement ครับ ก็จะเท่ากับ อะไรฮะ ไปตัดที่ U ครับ A มี 0 2 4 6 8 ตัดทิ้งก็จะเหลือ 1 3 5 7 ต่อไป B complement ครับ B complement ก็จะได้เท่ากับ ตัด 1 3 5 7 ออกก็จะเหลือ 0 2 4 6 8 นะครับ โอเคเนาะตรงนี้ ต่อไป B complement ไป intersect กับ C ครับ หาตัวซ้ำกับ C ในข้อ 10 0 2 4 6 8 นะครับ 4 กับ 6 ก็ซ้ำ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 4 6 นะครับ intersect กัน ต่อไป A complement union กับ B A complement เนี่ย ถ้าเราสังเกตมันคือเซต B ใช่ไหมครับ B union B ก็เท่ากับ B นะครับ ลบ C B ตั้งและลบด้วย C ครับ B ตั้งและลบด้วย C ก็จะเป็นอะไรฮะ ตัดอะไรออกบ้าง ตัวซ้ำครับ 3 กับ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะ 1 7 ครับ เซตของ 1 7 โอเคนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะสำหรับการดำเนินการของเซตนะครับ เราก็ลองฝึก Union Intersect ผลต่างแล้วก็ Complement กันเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะไม่มีอะไรยากเกินไปเนาะแต่อย่าสับสนกันก็พอนะครับ แล้วในคลิปวิดีโอหน้านะครับ เราจะมาฝึกแรงเงาแผนภาพกันนะครับ การดำเนินการของเซตนะครับ แล้วบวกกับการดูแผนภาพนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ